Eeds channel สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ